ในวันนี้ ทุกท่านได้เสียสละเวลา เอาหู มา ฟังธรรม เพราะเสียงของพระธรรมนั้น เป็นเสียงที่ ไพเราะที่สุดถ้ามนุษย์ฟังให้ดีจะไพเราะที่สุด ถึงมันจะไม่มีรามก็คือระบำทำนอง แต่ว่า โดยตัวของเสียงธรรมะนั้น ทำให้มนุษย์พ้นออกจากทุกข์ได้ เพราะเพลงหลายเพลงดังมา อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ เบื่อละ แต่ว่าธรรมะนี่มันดังมา 2,000 กว่าปีแล้วนะเพลงเนี้ยเสียงเนี้ย มันก็ยังคงอยู่ต่อไป ดังนั้นใครได้เอาหูมาฟังธรรมะบ่อยๆแสดงว่า หูมีวาสนา หูมีวาสนาเพราะธรรมะในวันนี้ก็จะเทศพอสมควรแก่เวลา วันนี้ก็ต้องแบ่ง เวลาให้กับต่างที่ เมื่อกี้อาตมาก็ไปเทศที่เหนือวัดพระแพงนะ เป็นงาน สลาก ของชาวไทยใหญ่ แล้วมี นักธุรกิจไทยใหญ่คนหนึ่ง จับฉลากได้อาตมาพอดี เมื่อกี้นะ เขาจกสลากกันนะแล้วก็ได้ตุ๊เจ้าวัดม่อน ก็เลยได้มาเทศให้เขาที่เหนือวัดพระแพงนะ เทศเสร็จแล้วก็มาที่นี่ มาที่นี่ ที่นี่เสร็จก็ไปวัดเจ็ดยอดอีก บ่ายโมงครึ่ง 2 โมงประมาณนั้น กลับวัดเสร็จ 6 โมงครึ่งออกเดินทางไปป้าวฮะ วันนี้ทั้งวันนะ คือลองๆก็ดอกบัวบอก ก็ดีแล้วที่มีคนฟังธรรมอยู่ ก็รีบทำหน้าที่นี้ เช่นกัน ธรรมะในวันนี้ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้จะมาพูดในเรื่องของ การตัดสินใจ การตัดสินใจเนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นของการลงมือทำและพูด เพราะก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะลงมือทำเนี่ย มนุษย์ก็จะต้องมีการตัดสินใจ ก่อนเราจะสูบบุหรี่ก่อนเราจะกินเหล้าก่อนเราจะไปเที่ยวก่อนเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะทำธุรกิจเราจะไปทำงานที่นี่ที่นู่นที่นั่น จะออกบ้านไปไหนอะไรก็ตาม ทุกวินาทีที่โยมจะดิ้น หรือเรียกว่ามี movement แล้ว <laughs> ให้มันสมกับเป็นอินเตอร์นะเนาะ มีการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามเนี่ยมนุษย์ทุกคนก็จะมีการตัดสินใจ ก่อน การลงมือทำทุกอย่าง แสดงว่าการตัดสินใจ เป็นต้นกำเนิดที่ ควบคุมชีวิตเรา ถ้าโยมให้ความสนใจกับความตัดสินใจน้อยลงเนี่ยชีวิตโยมมีสิทธิ์พลาดสูง เพราะว่าการตัดสินใจเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมทั้งหมด นะ ถ้าเราไม่สนใจศึกษาให้ความสำคัญกับการตัดสินใจ บางคนก็มักจะมาบ่นทีหลังว่าไม่น่าทำเลย เพราะช่วงที่ตัดสินใจนั้น ผิดไป ตัดสินใจผิดไป เอาละการตัดสินใจในเชิงพุทธเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือการตัดสินใจ โดยใช้สัญชาตญาณ สองก็คือการตัดสินใจในระดับเหตุผลนะ และปัญญาสติ การตัดสินใจอันที่หนึ่งก็คือการตัดสินใจ ในรูปแบบที่ชื่อว่า สัญชาตญาณ การตัดสินใจแบบนี้นี่ค่อนข้างไวแล้วไม่มีเหตุผล แล้วไม่มี อะไรประกอบเลยก็คือว่า คิดปุ๊บทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เราเรียกว่าการตัดสินใจแบบนี้ว่าการตัดสินใจแบบ สัญชาตญาณ สัญชาตญาณนี่มันไว แล้วบางทีมันก็แอบผสม อันอื่นออกมาด้วย เช่นผสมความโกรธผสมความโลภผสมความหลง ผสมกับตัณหา ออกมาด้วยก็เลยทำให้ชีวิตเราค่อนข้างวุ่นวายเพราะมันตัดสินใจไวเกินไป ยกตัวอย่างเช่นมันมีสองระดับนะสัญชาตญาณกับอะไรนะ สติปัญญาเหตุผลนะ ยกตัวอย่างเช่นโยมกำลัง จะสอนลูกและโยมโกรธอยู่เงี้ย พอโกรธปุ๊บ ด่าลูกปั๊บ การที่โกรธและด่าปั๊บเนี่ยแสดงว่าเราใช้อะไรตัดสินใจก่อนจะพูด สัญชาตญาณหรือเหตุผล สัญชาตญาณคือไวมากใครก็ทำได้สัญชาตญาณแปลว่านิสัยพื้นฐานที่มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ทำได้ง่าย ใครก็ทำได้นะโกรธแล้วด่าเลยโกรธแล้วด่าเลยโกรธแล้วพูดเลยใครก็ทำได้ นี่เป็น มนุษย์ธรรมดาทำได้แต่มนุษย์ที่ไม่ธรรมดาเขาไม่ทำ <laughs> ใครอยากจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นคนที่ไม่ธรรมดา ทีนี้พอถ้าเราใช้อันนี้เมื่อกี้พูดถึงระดับสัญชาตญาณพูดปุ๊บด่าปั๊บ แต่ถ้าคนที่ใช้ระดับสติปัญญาเหตุผล เขาจะเปลี่ยนจากคำด่า เป็นคำแนะนำ ดีไหม โยมคิดว่ามันดีขึ้นไหม เปลี่ยนคำด่าเป็นคำสอนเปลี่ยนคำด่าเป็นคำแนะนำ แสดงว่าคนที่จะแนะนำคนที่จะสอนได้ก็คือคนที่ใช้การตัดสินใจแบบ สติปัญญาเหตุผลละนะ เขาจะไม่ใช้ตามสัญชาตญาณที่ไวและไม่มีคุณภาพ นะ แล้วสรุปเป็นภาษาบาลีง่ายๆว่าการตัดสินใจแบบ สัญชาตญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบใช้ตัณหา ส่วนการตัดสินใจที่มีเหตุผลสตินั้นเราเรียกการตัดสินใจแบบนั้นว่ามีปัญญานั้นตัณหากับ ปัญญาเอาไปแยกให้ดีในชีวิตนะ ถ้าโยมใช้การตัดสินใจแบบปัญญาเยอะๆเนี่ย โยมจะได้ประโยชน์จากทุกเรื่องและผิดพลาดน้อยมาก ในชีวิต ถ้าเราตัดสินใจแบบตัณหาเนี่ยเราจะมีความวุ่นวายสูงในชีวิต เพราะตัดสินใจผิดตัวเดียวก็ ทั้งลำก็ ผิดหมด เหมือนกับหัวรถไฟถ้ามันพาโยมไปตามรางตามทางถูกต้องของมัน ข้างหลังก็จะตามไปถูกทางทั้งหมด แต่ถ้าหัวมันไป ในที่ที่ไม่ควรไป <laughs> ไปในที่ที่ไม่สมควรจะไปอ่ะหัวมันอ่ะ มันก็จะพาทั้งตัวทั้งลำ ไปด้วยหมดเลย อาจจะไม่ได้อยู่บนรางนะอีกต่อไป ทั้งลำ นะ ดังนั้นการตัดสินใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จึงฝากบอกให้ทุกท่านว่า เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นเราเห็นคนอื่นได้ดี ถ้าเราใช้ตัณหาคิดปุ๊บเนี่ยเราจะอิจฉาเลยไวมาก อิจฉาแล้วทำลายเขาทันที นินทาลับหลังอะไรก็ตามเลยเพราะอิจฉาตัวเดียวเนี่ยเห็นเขาได้ดีแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้อิจฉาตาร้อนทำลายเขา แต่พอจากที่ ถ้าเราใช้ตัวสติปัญญาตัดสินใจ เห็นเขาได้ดีปุ๊บ เราจะไม่อิจฉาละ เราจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือส่งเสริมสนับสนุนยินดีกับเขา เห็นไหมว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เหมือนเดิม แต่ ปัญหาและความวุ่นวายคนที่กำหนดก็คือตัวเราเองแหละ เพราะถ้าเราใช้ตัณหาตัดสินใจเยอะๆเนี่ยปัญหาจะอยู่รอบตัวโยมเยอะ ถ้าโยมใช้ปัญญาในการตัดสินใจในชีวิตเยอะ ปัญหาก็จะลดลงเยอะเช่นกัน คนที่ วัยรุ่นบางคน เห็นเพื่อนเขาสูบบุหรี่กินเหล้า แล้วเขาก็เกิดอยากขึ้นมาเหมือนคนอื่น แสดงว่าวัยรุ่นคนนั้นกำลังใช้ตัณหาหรือปัญญา ตัดสินชีวิตเขา เห็นเขาสูบอยากสูบด้วยเห็นเขากินอยากดื่มด้วยอะไรเงี้ย ในขณะนั้นใช้ตัณหาหรือปัญญา ตัณหาตัดสินใจปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ผิดไปหมดเดี๋ยวก็ต้องไปติดต่อแล้วก็ไปต่อยอดเรื่อยๆและสุดท้ายสุขภาพก็ลดลงเงินก็ลดลง นะ เหล่านี้เป็นต้น แต่ถ้าเรามีเหตุผลปุ๊บมีสติปัญญาปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องมองละว่า กินไปแล้วเราเคยเห็นคนแถวบ้านเรากินไหมกินแล้วมันมีเงินหรือเปล่าสุขภาพเป็นยังไง แล้วเริ่มมีเหตุผลมากขึ้น ชีวิตเราก็จะไม่ค่อยวุ่นวายเพราะว่าเรา ใช้การตัดสินใจในระดับเลเวล2ก็คือ เลเวลที่คนทั่วไปมียาก นะ ดังนั้นทุกท่านทุกคน ถ้ามี การตัดสินใจแบบตัณหาและปัญญาเนี่ย ตัวธรรมะตัวนี้เอามาวิเคราะห์ในชีวิตเราเพิ่มขึ้นเนี่ย ชีวิตโยมก็จะมีการวิเคราะห์คำพูดและความคิดมากขึ้น จากคำด่าก็เป็นคำแนะนำ จากอิจฉาก็เป็น สนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม เห็นไหม มันดีขึ้นไปหมด ดังนั้นถ้าเรามีเหตุผลเพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นเนี่ย การฟังธรรมนี่แหละก็ทำให้เราการฟังธรรมะบ่อยๆนี่แหละทำให้ไปสนับสนุนตัวตัดสินใจที่ใช้ ปัญญา ถ้าเราฟังบ่อยๆปัญญาก็จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะตัดสินใจในการใช้ปัญญามากขึ้น ปัญหาความ รุนแรงทั้งหลายอะไรก็ตามก็จะลดลงไปหมด ความวุ่นวายในชีวิตก็จะลดลงไปหมด พอมนุษย์ตัดสินใจผิดเนี่ย สุดท้ายบั้นปลายชีวิตมีปัญหา ลืมเก็บเงิน ลืมสร้างอาชีพ ลืมสร้างความมั่นคงของชีวิต กินกินเที่ยวเที่ยวไปเป็นวันๆ สุดท้ายเฒ่าแก่มาลำบาก แล้วเราก็พากันไปโทษดวงชะตา โทษเทพเจ้าบันดาล ทั้งๆ ที่ทั้งหมดเป็นเรื่องการตัดสินใจที่ผิดตั้งแต่แรกต่างหาก ดูดีๆ นะ โยมต้องวางแผนชีวิตให้ดี คิดโดยใช้ปัญญา อย่าคิดโดยตัณหาแบบง่ายๆ และชีวิตโยมจะปลอดภัยขึ้น แล้วเราก็พากันไปโทษดวงชะตา โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง โทษอะไรซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย นั้นคนที่กำหนดชีวิตเราเองก็คือ ตัวของเราเอง ดังนั้นโยม เมื่อโยมเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองเนี่ย เราก็จะต้องสร้างตัวเองให้มีคุณภาพ ที่จะพอมีคุณภาพเพียงพอที่จะมากำหนดชีวิตตัวเอง เพราะถ้าเราไม่มีคุณภาพแล้วเราจะมากำหนดตัวเองเนี่ยไม่ได้ อันตรายนะ จึงต้องเพิ่มสติปัญญาศักยภาพ สกิล <laughs> เพิ่มเลเวลของตัวเองซะก่อนนะ หมั่นฟังธรรมบ่อยๆ ฟังเหตุผลบ่อยๆ ฟังสติปัญญาบ่อยๆ ฟังอะไรที่มันมีประโยชน์ แล้วก็มีสติปัญญาเพิ่มความรู้บ่อยๆ มันจะทำให้การตัดสินใจของโยมนั้นมีเหตุผลมากขึ้นนะ แล้วก็จะค่อนข้างไม่มีปัญหาในชีวิต เพราะวางแผนมาดี ตัดสินใจดี ถ้าโยมบางคนแถวบ้านนอก